สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเช็ค shelf life ของเครื่อง Sato นะครับ ws series นะครับ อันดับแรกนะครับให้เราไปปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดเครื่องปุ๊บ แล้วก็กด feed นะครับค้างไว้ นะครับแล้วก็ ทำการเปิดเครื่องโดยที่มือไม่ได้ เอาออกมาจากปุ่มเครื่อง feed นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับอ่า ก็กด feed รอนะครับ รอจนกว่า สี ออของหมายเลขหนึ่งเนี่ยขึ้นเป็นสีเขียวอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็สีข้างบนขึ้นเป็น สี เหลือง นะครับ ถึงจะปล่อย นะครับ แล้วกด feed อีกทีหนึ่งนะครับ แค่นี้เราก็จะได้ shelf life ของเครื่องพิมพ์ออกมานะครับ